นะครับก็สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับวันนี้นะครับช่างกบจะพามา ตรวจเช็ค นะครับตรวจเช็ค ซ่อม บอร์ด ของ Panasonic ครับ อาการนะครับ อาการ เปิดเครื่อง สตาร์ท น้ำเข้า แล้วก็มีน้ำวาล์วน้ำทำงานนะครับปกติแต่ว่า มอเตอร์เดนก็ทำงานร่วมด้วยนะครับก็คือน้ำเข้าด้วยทั้งเข้าทั้งออก พร้อมกันนะครับ อาการนี้เกิดจากอะไรนะครับ ส่วนมากนะครับจะเกี่ยวกับชุด ฝั่งข้างหน้านะครับเกี่ยวกับฝั่งข้างหน้าฝั่งข้างหลังนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะทำการเทสให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ชุดนี้นะครับนี่ทรานซิสเตอร์มี1 2 3 4 5นี่ชุดนี้นะครับ 4 5 ตัว มันเกี่ยวโยงกับ วาล์วน้ำเข้าแล้วก็มอเตอร์เดน นะครับ เกี่ยวโยงหมดทั้ง มอเตอร์ หมุนมอเตอร์ซัก แล้วก็มอเตอร์เดนแล้วก็วาล์วน้ำเข้าแล้วก็มันจะมีวาล์วน้ำเข้า น้ำแรกน้ำที่สองน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนี้มันจะเกี่ยวโยงกันหมดนะครับในส่วนฝั่งนี้ชุดนี้จะเป็นไดนะครับชุดได สัญญาณเป็นคำสั่งมาหาทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะมา ที่ ไดแอกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ดิจิตอลนะครับทรานซิสเตอร์ดิจิตอลมันจะมีตัว R นะครับระหว่างขา B อนุกรม เข้าขา B แล้วก็จากขา B มาขา E นะครับ มันมีทรานซิสเตอร์2มันมี R 2ตัวอยู่ในทรานซิสเตอร์นี่ เรียกว่า พวก ทรานซิสเตอร์ดิจิตอลประมาณนี้ครับ ตัวอื่นแทนมันน่าจะยากแต่แทนก็ต้องเป็นทรานซิสเตอร์แบบนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ลักษณะคล้ายกัน ใน Data Sheet ไปดูนะครับมันจะมีภายใน ตัวมันจะมี R 2ตัวที่มันต่อ อยู่ภายในตัวมันเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธีเช็คยังไงเราก็ ง่ายๆนะครับเดี๋ยว จะกบต่อ ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับต่อเสร็จเรียบร้อยมาดูกันว่ามันเป็นแบบไหนนะครับช่างกบก็ยังไม่ได้ลองเขาบอกว่า น้ำ เข้า ว่าน้ำออกไอ้มอเตอร์เดนก็ออกน้ำก็เดนออก มาดูกัน เปิดปุ๊บ นะอันนี้คือPanasonic จะเป็นแบบนี้นะถ้าเปิดปุ๊บ มอเตอร์ drain จะทำงานนะครับ แล้วก็เปิด สตาร์ทปุ๊บ มอเตอร์ drain จะทำงาน มันจะดับ ช่วงที่ว่า วาล์วน้ำอันนี้เป็นมอเตอร์ drain นะช่างกบให้เป็นมอเตอร์ drain หลอดนี้เป็นวาล์วน้ำเข้า จนกว่าว่าวาล์วน้ำเข้าจะทำงานมอเตอร์ drain ก็จะดับนะครับ มอเตอร์ drain ก็จะดับ มันเคลียร์น้ำในถังออกนะครับสำหรับ Panasonic จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยว รอวัน น้ำเข้าทำงานก่อนหลอดนี้นะครับชุดหลอดนี้ นี่เห็นไหมมันยังติดอยู่เลยนะดับบางทีก็ติดบางทีก็ดับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่หลอดไฟมีปัญหานะ เมื่อกี้มันติดแล้วมันก็ดับ บางทีก็ติดขึ้นมาว่าน้ำมอเตอร์ drain ทำงาน เนี่ยเห็นไหมกระพริบ นะครับเนี่ยกระพริบ เดี๋ยวปิดไฟดูก่อน ครับ มันเหมือนแบบกระพริบบางทีก็กระพริบ มีไฟจ่ายออกมาเขาบอกว่าจะเป็นช่วงนะเห็นไหมบางทีก็ ทำงาน บางทีก็หยุดทำงานไอ ตัว แบบตัวมอเตอร์ drain นะที่เพื่อนช่างเขาสังเกตดู บางทีก็กระพริบแล้วก็ติดขึ้นมาเดี๋ยวมาดูกันว่าบางทีก็ เดนน้ำทิ้งตลอดยาวเลยนะอันนี้ถือว่า ยังมีปัญหาอยู่นะครับ50-50 โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวไหนมันมีปัญหาตัวนี้นะครับวิธีการเช็ค ง่ายๆนะครับ ชุด ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไม่ใช่ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำเข้าตัวนี้เป็นมอเตอร์ drain มันจะมี21 22 23 24 23นี่เป็นวาล์วน้ำเข้า24เป็นมอเตอร์ drain นะครับสำหรับไดของ ไตแอกนะครับที่จะส่งสัญญาณไปหาไตแอกนะครับส่งไฟไปหาไตแอก ชุดนี้ มีปัญหาปกตินะครับ รู้สึกว่าขามันเป็นสนิมอยู่นะ หลายจุดอยู่นะครับ ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีขา B เป็นชนิด NPN นะครับมันจะมีขา B ขา B ขา C ขา E B C E นะครับขา E B อยู่ฝั่งขวา C อยู่ตรงกลางนะครับปกติถ้า ตัว วาล์วน้ำหรือมอเตอร์ drain ยังไม่ทำงานขา C จะมีไฟ5โวลต์นะครับเอาลองดู ขา C จะมีไฟ5โวลต์ นะนี่กิ้มตรงนี้ เดี๋ยว ใกล้ๆขา C จะมีไฟ5โวลต์อันนี้ ground ประมาณ5โวลต์แต่ถ้าเป็น ประมาณ5โวลต์ อันนี้เป็น เดนน้ำตอนนี้เดนน้ำมันทำงานมันจะไม่มี5โวลต์อันนี้เป็น223นี่เป็นวาล์วน้ำเข้า มันจะมี5โวลต์เห็นไหม เดนน้ำมันทำงานจะไม่มี5โวลต์ขา B มันจะโดน bias 0 จุด bias นะครับขา B จะมีไฟสัญญาณมาประมาณ 4.7 โวลต์นี่อันนี้เป็น224นะตอนนี้เดนทำงานมันก็เลยมีขา B มีไฟมา 4.7 ส่วน223นี่มันเป็นวาล์วน้ำเข้า มันยังไม่มี แต่ถ้ามันมีไฟที่ขา B เมื่อไหร่นั่นแหละคือมันทำงาน คือมันทำงานตอนนี้ วาล์วนะมอเตอร์ drain ทำงานนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนเราเช็คได้ไหมเช็คได้ครับ เราเช็คได้ โดยการ วัดนี่แหละเอาตัวมิเตอร์มาวัดถ้ามันช็อตนะครับถ้ามันไม่ช็อตในส่วนนี้ เราก็ลอยออกตัวนี้เดี๋ยวช่างกบจะลอยออกนะครับ ลอยออกมา ว่า มันเสียไหมตัวนี้เป็นเบอร์ N8 นะ N8 หรือ 8N นะ N8 N8 หรือN18 N8 หรือ N18 ก็ได้นะ ที่ช่างกบเปลี่ยนส่วนมากจะเป็น N18 หรือเปล่า อันนี้ช่างกบจะใช้มิเตอร์วัดดูนะครับช่างกบถอดออกมาแล้ว ใช้มิเตอร์ดิจิตอลมิเตอร์เข็มวัดดู ว่า ตั้งคูณ10 10นะครับตั้งคูณ10คูณ 10K นี่เอามาแปะไว้ตรงนี้นะครับมาแปะไว้ตรงนี้ ช่างกบแปะไว้ขาข้างหนึ่งแปะวัดดูว่ามัน ได้ไหม เดี๋ยวจะวัดดูว่า ครับมันเป็น NPN ก็ใช้สีดำจับนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็สลับ ถ้ามันรั่วก็คือมันขึ้นอยู่แล้ว อันนี้ขา E มันต้องขึ้นอยู่แล้วขา C ถ้าขึ้นก็เสีย อ๋อถอดผิดตัว หรือเปล่า224 21ดูว่ามันรั่วไหม ถ้ามันรั่วก็คือ คูณ10นะถ้ามันรั่วก็คือใช้ไม่ได้แต่ถ้ามันไม่รั่วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับก็ลองเปลี่ยนดู อันนี้ลองสลับเอาสีแดงมา ปุ๊บ ไม่รั่วครับ น่าจะมีปัญหาเวลาจ่ายไฟเข้าไปอันนี้ขา E คือต้องขึ้นขา C ต้องไม่ขึ้นนะครับนี่ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ถือว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาหรือว่าเวลาเราจ่ายไฟเข้าไป มันอาจจะเกิดการรั่วหรือทำงานผิดพลาดภายในวงจรช่างกบจะลองเปลี่ยนดู นะครับ2 224นะมอเตอร์เดน เดี๋ยวหาตัวใหม่มาเปลี่ยนแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับอันนี้ตัวเก่านะครับตัวเก่า เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเดี๋ยวมา test ดูว่าจะเป็นยังไงครับ นะครับ มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง เปิด ปั๊บ ติด กดสตาร์ทปุ๊บ เดี๋ยวมันจะติดขึ้นมาจนกว่าไอ้นี้ มันทำงานนะครับหลอดนี้ติดตัวนี้ถึงจะดับเดี๋ยวสักพักจะติดขึ้นมา แต่ไม่กระพริบนะ ตอนที่ยังไม่เปลี่ยน ทรานซิสเตอร์มันรู้สึก มันกระพริบกระพริบกระพริบเดี๋ยวรอตัวนี้มันทำงาน58แล้ว เดี๋ยวสักพักมันจะติดขึ้นมาตัวนี้ติดตัวนี้ก็จะดับ แต่ ดูนะครับ ดับแล้วติด เนี่ยไม่กระพริบเลยปกติจะมีแสงเรืองๆแบบ แสง เรืองๆขึ้นมานิดนึงนะครับ แบบเหมือนมันติดแล้วก็กระพริบติดเหมือนกระพริบเหมือนทรานซิสเตอร์มันรั่วเวลามันทำงานใช่ไหม ปกติถ้าวัดไม่รั่วก็คือ ลองเปลี่ยนดูนะครับแต่ต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์เดิมหรือเป็น ภายในตัวมันคล้ายๆเหมือนกันนะครับมันจึงจะทำงานได้นะครับไม่งั้นช็อตไปนะฮะเนี่ยเห็นไหม ทิ้งไว้ตั้งนานก็ไม่กระพริบไม่อะไรเลยนะครับโอเค คงต้อง ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับโอเคต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยเดี๋ยว ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวปิดก่อน อย่าลืมตรงนี้วัดตรงนี้ด้วยนะครับว่า สายไม่ขาดนะครับถ้ามีปัญหา วัดเป็นปีด แบบตัวนี้ ขั้วตรงนี้ไอ้ตรงขา C นะครับ วัดให้ถึงมันจะได้ประมาณนี้ ถ้าได้1โอห์มหรือ2โอห์มแสดงว่ามีปัญหา คือ มันน่าจะเป็นสนิมเป็นอะไรนี่ต้องได้ประมาณนี้ความต้านทานนะครับมันแค่ทองแดงจากฝั่งนี้มาตรงนี้เฉยๆนะครับ มันน่าจะได้ประมาณ 0.5 อันนี้ 0.7 0.5 0.3 ก็ได้แต่นี่รู้สึกว่าน่าจะมีสนิมนิดๆนึงนะครับ มันเลยประมาณ 0.7 ปกติมันแค่ทองแดงเฉย โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ฝากไว้แค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างกบด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม